Peace. <clears throat> บัดนี้เป็นครั้งที่หกสิบแปดตรงกับวันที่สิบหกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าข้าพเจ้านายวิศักด์การสิเวลาขอเป็นมาจาสาธยายคุตมูลถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์บูชาโดยองค์พระขัปฏิเทะเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จรุนหลวงปู่มณเดิหลวงปู่ศิลาตุ้ธครมครูบาอาจารย์ผู้เป็นย้าของวิชาจินนามณีขอเทสเรวเจ้าทั้งหลายโู้ชจมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออนุภาพคุณพระรัตนตรัยคุณมาอาจารย์และเทวทวาทั้งหลายโปรดจุมแดนให้จิตพระเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่กันสวดสาธยายมนต์ต่อไปบูชดจุนนทวเวลาสามตาจักรวาลเลสุอาตาขัตจันตุเทวตาสัชมังมุนีรัชชะจุนันตุสักขโมขาทางสักเเกกามีเจรูเปคิลิศิขรัตเตจันติลิเคมีมาเนตีเปรแลเชจักามีเจรูวันข้าเหเนเคหามัตุมิเเคเตภูมมาจายันจูเทวาชรัฐารมิสเมยักขากันทปนาคาติทันกาส สันติเกยังมุนีวาลระบัจนางสราวเมสนันตุธรรมะสวรกโลอายมัทันตาธรรมะสวรกโลอายมัทันตาธรรมะสวรกโลอายมัทันตาบสถดกรรมการเสิยที่คาถานโมตตาสาพระคตูนตสัมมาสัมพุทธะนาโมตตาสาพระครปตนตัวสัมมาสัมพุทธะามตสาระคบอรหัตสัมมาสัมพุทธะบทสถสัจจะริยาคาถาหน้าติเมสนังอัญญงพุทโธเมสรนางวัลังเอเตนะสัจจวะชเทนะสุติเมหงษ์ถสัพพะหน้าติเมศรนางอัญญง ธัมโมเมจานังวรังเอเตนะสัจจะว่าเชนัชโชติเมฆโหตุสัพพะทาอัต e ิเมจานังอัญญ um ังสังโฆเมจานังวรังเอเตนะสัจจะว่าเชนะชโชติเมฆโหตุสัพพะทาเบิสเสดมหากริโกนาโทติอาธิกาคาถามหากริกรุนิโกนาโทอัศยาสัพพะปะริลังภเรตวาปะริมีสัพภะปะตุโมภูติมุตตมังเอเตนะสัจจะว่าเชนะชโมโหตุสัพพูปะถวามหากริโกนาโทหินยาสัพภะปะริลังภเรตวาปะริมีสัพภะปะตุโมภูติมุตตมัง เ,นศาศายยเินดสัตยจวาจนนมงคตุสายผู้ฐวามหาคริโาณถสุขยสาสภาพปริมายุเรตะวาปราิมีมยยสัพพาปัตสัพพนิมตมามเงินดสัตยจว่านนมงคตุสาพผู้ะทวา บทสวดมหาสมัยสุดเอเมนสุดตังเอกังสัมภยญญ์พระกบวาสเกตสูมิหารติกะปิระวัตุสสมิงมหาวันเนมหาตาพิคูตสังเคนะสัตถิงปัญจมาเจหิพิขคูตเจหิสัจเพหีวะาอรหันเตหิทัสหีเจโรกัทาตุหิเจวตาเยกุยเนะเสนีปิติจารโหติพระกบวันตังทัศนียาพิคูตสังคันจัตอาจโกูจตุนังสุดท้ายว่ากาัตริกานังเทวานังเอตแต่ังโหสิอายังขัวพระกบวาสเกตสูมิหารติกะปิระวัตุสสมิงมหาวันเนมหาตา พี่ขุสังเขนสติงปะจาไมหีพี่ขุสังเตหีสัตเปหีว่าอรหันเตหีทักสิจโรกาาตุเหีเตว่ตาจเยนนะสันนิิตาหพระขวันทางภาษาลาพี่ขุสังคันจับเนดูัามายังปียนพระวาเตหนึ่งภาษาเมรจะมาอู่สังเขมิตาพระวตุสเนติกปะเทศกาลาทาคาถาเสยยมติอรหูตาเตว่ตาเสยยัทปามาฟาราบาปุริโสสัมมันชิตังวาปหังสาสาเลยับภาษาที่จังมาปะหังสามินเัยยะเอวัมมีวัสดาประเสริฐสุดเทเวสุ อตาโกตาเทวตาพระขบันตังอภิวาเทวันเอกามันตังอัฐังสุเอกามันตังทิจาโหเอกาเทวตาพระขบันตุสันติเกอิมังคาตังกภาสิมหาจมัยโยปวนาสีปวนาสิมิงเทวกายาสัมมคตะสัมมคตะอคาตังหิอิมังธรรมะสัมยังสกิตาเยวะอปริสจัสังคันติอตาโอปราเทวตาพระขบันตุสันติเกอิมังคาตังอภภาสิตตะตาพิกโวะสัมมาทังสุจิตังอัจฉริอุชุกกรรมกังสุชาลิติวันเนตานีข้าเหตุจักรอินทิยาณีละขันติปันทิตาติ อาตาโกอปราเิวตาพระขนตสันิเกอีมังคาทางอภาสีเกิดจาวาขีรังเกิต่าวาพรีังอินทขีรังอุหจัมมะมมเชตเตจันติสุทันติสุทายิมาราจักมันาสุทันตาสุสุนะคติอาตโคอปราเตเทวตาพระขตูสนิเกอีมังคาทางอภาสีเยกิติพุทังสังคตัเสนเตกมิตสันติอภิยภูมิปะหายยะมุนสังเทหังเทวะขยาปุริสัตติติอาตาโคพะกบาะพิควมันเตศีเยุภูเยนะพิกเวทัสสัตส พิเวอสุิตามัทนอรันตสัมาสัมพุทธาเตสันีพระันตังเอตัปปรมเยวะเวตาันิติตาอสุงยยาตีไม่หังเอตระหินยีปิติพิเวปิวิสจีนะขะตามาทนาหันตสัมาสัมพุทธาเตสังผีพระขบันทนาลังเอตัปปรมาเยวะเตวตาันิดติตาปิวิสันติสยยาตีไม่หังเอตระหินอจิคิสมิพิเวเทวะกานังนามนิติิิยิสมิพิเวเทวะกางนังนามัสิาิิสมิ พันเตติโขเตพิคุปะวัตุจัสูสูงพระวาเอิตตวัจจสิรวกัมันกัดสเมยยะาภูมาทะหัสิตายเยสิตาคิดิกธับคพลังหตตาสมาหิตาปุถุสิหวัสานีนาโรมะหางสาภิสัมโพนโอธาตนณสาสุธาบีปัสนาเมนามิลายพินโยปัญจสตเตตวาวเนกเปรัตเวตตุมิยธาสาวะเคสนตเทวกายอภิกันตา เทวิชนากมวเตจะจปัพงตาศัสะศาสเทสัมปตุลยานัมุสานงทศนังสภิเกสรมกิสหัสังอัสติมสัตังเกสหัสานงมุสานังมสกสัพเพเกนัตามสักที่จะสปาุ้าหงตัจัสพังอภิายปวะ่ากตวันุกมนตตวมันที่สัทธาสัมเะเกสัจเสนรเทเทวะกายะอภิเกนตาเทวิชนากมวยหังเกติเสมิกิเลหีนบุอนุบุปจุสหัส သတ္တသဟာသဝိယခါကုမာကပိรัជ្ជဝတ္တအိတိမံတောจุတိမံတောဝနမံတောယသသိနောမောထနာမအပိကကမုံธิကုဏံစိမံတိငံန္တ္ထသတ္တသဟာသဟေမဝတ္တယခာနံတမနိနုအိတိမံတောจุတိမံတောဝနမံတောယသသိနော โมทนาวะพิกมุงพิุณาสีมจิงวานังสาตาขีราชิสาสหัสายะขานตมวณนอิจิมันตุดติมันตวนมันตสัสินนาวะพิกมุงพิุณาสีมจิงวานังอิเจเจสุระสาสหสายะขานตมวณีนอิจิมันตุดติมันตววนัมันตัเยสัสินโมทนาวะพิกมุงพิุณาสิมจิงวานังเบสายมตตาปัญจสายาขานตวณีน่อิจิมันตัวุติมันตัววันังมันตัวเยสัสินุงโนาวะิกัม ปุริมันเตที่สังราชาท่าต่ละโชปัสชารสติกันทัพนังอธิปติมหาราชายสสิสัวปุตตะปีตัสสาหะพหูพระหูอินธนามมหาปราอิทิมนโตัชุติมันตวไนามาโยชน์สัจสิโนมุทนานามาอภิกรรมมุภิกุณังจิมินติมณังต้ากินันเตที่สังราชาบิโลโหต่ปัสสารสติคุมกันทนังอธิปติมหาราชายสสิสัวปุตตะปีตัสสาพระหูอินธนามามหาปรา

าขีเนระวิรูปหงกัวปะชีไมเนราะวิรูปโกูเรูเริที่สามจะตรโรเตมหาราชสมตสจะโรที่สามาันรัฐธันธมนาทักสุมเบเนกเกิเปรตเวตาเซสามายามีโนชาสาอาคุบันนิการจหามายาคูเตนตุวิโตนตวิปุจโตสหะจะโธกรรมาเสโทจากกินมุบันทุนีบันทุนจากปันโตโอปพุญโจจากเทมาสุเทวัสุตจามาแต่เรจิตแต่สีโนจากันทภูนับโรจาชาสมโนสะพโ อาคูปัญญสุโคเจวะติมพิโรสิเจวะัจจาเอเตจันเยจาราจนโมกันชาปหาสหราชุพีโมทานามะอภิกรรมมงค์พิคนางเสมาติงมานังอาตาคูนภาษานาคาเวสราสหัตจักกากัมภระลักษณาราอาคูปยาสหัญาติพียมุนาทัตาลธาจาอาคูนาคาจิสัชิโนเอรามโนมหานาโพจุปะค้าเสมาติงมานังเยนาคาราเชสหาสหรันติทิ่าชิชาปะคุวิสุรจักขัวเปหายยะสาเตวันนชาปตาจิตาจุปนญาอิติเจสนมังอภิญตธาราคาราคานามาสีจูปนญโตเขมากาสีพุทโธสันาหิวใจหิอุยันตายนาญใจนามััังงสสิพุทธตาว หาเชน่าสังมุทังอสุราสิตาพัตตะโรวัสวาสเสตีอิติมันโตยุสสัชินกาลกัญชามหาภิสมะอสุราธานเวขาสะเวปจิตติจูจิติจะปะหาละโทนุปจิตะหาตัตจิตผลิปุตตังสัพเพเวโรจนะมกาสานหิจาวาะลิเสนังระหุงพันามุปาคามุงสมัยยุพาณิพานันเตพิภุนังเจนจิมารังอาปูจเทวะปะสิวิจเตวยบย เตโชบายุจตักกามุงวรนาวรุณาเทวะทูเมตสยะสสาสหะเมตตากรณากายิกาอคูเทวายิสัสสินุทัศเสถะสัทธายาสัพเพนตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันะมันโตยิสัสสินุโมธนามะพิกามุมีกุณาเจติติมานังเป็นตุจเทวาสังนิจจะสมาจัตุเบยมาจันทสุูปนิสาเทวาจันทักโคุปเระกิตาสุยัสสุูปนิสาเทวาสุยัตโมคุปเระกิตา และัตนี้ผลกิจว่าอคูมาดาวราหักาวสว่างวังว่เสโทสกุปะคาปุรินทัตโทท่าเสเตท่าสารกายาสพินัตตะวันิโนอิทิมันตัชุดติมันตวันะมันตเยสัสโนมทนาวะพิกมงพิุนังเสมติังอาทาคูสาคูเทวาะจัมชลาคีศีคาริเริจกาจเรโรชาจักูมาบุพนิพพานสิโนปโนนาสหธรรมจะอาจุตาเจเนชาตาสุเลยะลุจิลาอาคูคูวสวนีสิท่าเสเตท่าสารการยาสพินัตตะวันนิโนอิทิมันตัวชุดตีมันตัววันน้ำม สมนามหาสมนามนุษสามนุษสุตมขีทาปทูติกาอูอมนุปทติกาอาูหโยเจวาโยเยจุนิวาสิโนปราคามหาปราคาอูเจวายสัสิโนทสเสเตทธากายาสพินาวานิโนอิิมนตชุติมนตุวนมันยสสิโนโมทนามาอภิกัมุงกุนาสิมินังสุกากรุมหาลุนาอูเวขานสาสหอุทาตะไ้หาปาโมขาอูเจวายิจักขาสัทธามัตาหรจานิสกาเยสสิโนทนายังอาคาปุนโยโยิสาพิพิสติทสเสเตท ဝနာမန္တေသသီနောဘုံသနမအပိကမုံဓိကုနာစေမတိငေါနာဟေမေယံဒုသိတယာမကတ္တကတိသသီနောသံမိတကရာမဆေသာໂຈတိနမတအသဝာနိမ္မနະအတိနုအကုအထာကုပ္ပိနိမနဆေသသီရေတ္ထရာကာယသဖေနတမနိနုယတိမန္တုໂຈတိမန္တုဝနာမန္တေသသီနောမောထနာမအပိကမုံဓိကုနာစေမတိငေါနာ ปะเทเทเว่านีกายาสัพเพนตวนโนนามันวยนอาคันชุงเยจนเยิสหะปะุทจีม่ขิรังโมคานมนาสวังทขโมคารังนาคันเจทวสิตาติตังสุพามาปนโตจปูาอินทิมตสหาสามังกุโรติโสจาโสปะคัสเมิทิมะนังสหัสพงโลกานังมหาภาณัพิจิติติอุปปัณโนชุติมันตุพิมากายโยสัตถิทวัสเสพะเสด็ยอิสระอภูปัญเจกว่สวัติโนตสังจามัสโตอาัสโตอาคาหิ अध्यक्ष प्रधानमंत्री अपीय कंजर सिंह टी टी वी स्पैम अकें मलेशिया अपीय कामी प्रशासन अध्यक्ष माथियंग इंसाक अध्यक्ष पंत शाह राकेश ठाकुर नमस्तुव शमंताबली वाली शार्मामु जिसाकु जिन्दगी धीरजामन असीनो कार्यालय नगर प्रसिद्ध पनीरांतरमहाचार लांग करवाना तेलवान्य थापु सुको में में खोलना ज เจตจากตาปะมกุลุนสุตวาพุทธศาสนารรมิตาและขีปะกมงเนสันลมผิสยุงวิสัพสเปวิสสัสังขามาสยาทิตยยศสัโมมทิติสหพุเตหิสวักาเจชนิสวบุตรจุลชัยปกรน้โมเมพุทธาเจสาต่นตยตมีกาเตสัปะสิทธิประสิเทวานนระยะปรเมศสุราสิทีามาจะอินทาจาโลกาจตุโลกาคัมภีรคากาสมุทาปูตุงคัมภีจะสภามายะติทีปรมิตเตใยัดใยัเทเนิเทเนิอุทติอุทัตินาทีนาที นาทีชัยยะชจยะข้าพุทธนาตนนิสัยนิสัยที่ได้ใส่เศนามิลราชเจพลนรชีชัยยะชจยะกันพีรสชวณพีมาเคียนท่นาคีพิสัทจ้าภูตากาลีชัยยะชจยะตูนีเมตตาโลูคีชัยยะชจยะสิงคีสุธาธานะมุขาชาชัยยะชจยะลูนะมุขาสาตาชัยยะชจยะจำปาจินาข้าพุลธคันทุกชัยยะชจยะข้าเจ้าพุนาตุลงสุการะภูชงสีหาพยะคะทีปาชัยยะชจยะลูนะมุขายาตา ชิตาชิตาเสริญนีปูณสุธีนาริีชัยยะชายยะชูคาสุขาทีว <mel od ic Lord> ีชัยยะชายยะเจริญเจริสัทธาสุทธิชายยะชัยยะเจรินีสันตินสัทธาชัยยะชายยะมังกราสัญญาปวัเกศชัยยะชายยะบรุญนักญาเขศชัยยะชายยะลักกาเสสุรักภูชัเตสาชัยยะชายยะพังเพินลักกนาชัยยะชัยยะชายยะลาชาชีลาศาสชัยชัยยะชายยะปเสนีสัพพังชัยยะชัยยะอรันตาปเจกับพุทธสาวังชัยยะชัยยะมิเหษุโรหะโล อาลินเทวาชยชยยามาสุรโขชยชยนาโควิโนโวรโันทิมาลเวทอินทจเวนัเตยโควิโรจอวิโรโนิจาอคีวาโยปชุมหูขุมารุทตตะลัโกอัารสสมหาเทวาสิทธิตาภาษอัทยโยอิสินสาวกาสภะชายยะรามูพันตุเตชายยธรรมมจังโจทัศปารจชยกังอิตนะชยเตเชนะชยสุทธิันตุเตอินะพุทธเตเชนะันตุเตชยมังคาังชยโยปีรุษาตริมนตุอังมารสะ จปาปีมนตัวปราสยโยอคุสยามพุทิมันเียงมุทิจาใตถาภามากานมิสีโนทยโยปีบริษัทสิริมาตัอยามัราสาราสัจปีมาตัวปราสโยโอคสยามุทิมันเีงมุทิจาใจตถาอินท่าานามิเสีโนทยโยปิบริษัทสิริมาตัวอิยามาสัราสัจจปาีมาตัวปราสโยโอคสยามุติมันเีมุทิจาใจตถาเทวขานามิเสีโนทยโยปิบริษัสิริมตัอยามัส ปิมาตัวปราชญโยกโอคสยามพิมันเทประมุทิตายะตถาสุปนาคานามิสิโนชโยปิพุทธศาสริมาตัวอายังมารัสจปปิมาตัวปราชญโยโอุสยามพุทธิมันเทปรมทิตาัยตถานาคานามิิโนชยโยปพุทธศาสริมาตัวอายังมารสจปปิมตัวปราชญโยุยมพุิมันเทปรมุทิตายตถาสภามาานามิเฮศิโนชยันตุพธิธยามมเรกนัทิวัฒโนอิมังบางมิชัยโยหงหิสุเชยมังคะเลอปาลิสตา อปสิตาปารัเกสีสีปฐีภูคะเรอภิสกสภพุตนัอปตุปมุตติุนักัต่างสุบังขารังสุปะาังสุหุติตังสุขานุสมุตหตจัสุยิทธางพามัทิสูปประกิรังกายกรรมังวาจากรรมังปะกินังปตะกิรังมนกรรมังปิริเตปะกินัปตะกินันีกตาวะนัันเถเทศปะกินเตอัธารถาสุกิจาวิรุณหะพุทธศาสเนอโรคาสุกิสาโหถาัสามปหิริยติพิสวนตุวพนตูเยจาวะเซมิงชายเนอธิการตาอ รักันตุชินังสังยากรจิปัฒนาเตสังสัพเพปูเรนตุมนุราถาุตากาเลปวันตุวัสังาษาวาหการดูคาจุปถวเตสังนิวาเรนตุจะสพพทากสุขังจิตสุขังอรหัตุ์เทารหังบตสธมณียมสุตังอิมมสุตังเกังสยายาสามวิจสวยังยิหันิเชตวเนนย อนาคกปินที่กัอารเมนตัตระพระคาวาพิคุมันเตสีพิกโวเตปะตันเจตีเจพิครูพระคาวะตัะจักสุพระคาวะอิตัโจารุปทาวะพีุ่ามิตาฐานกัตตานังรูปทาวาตัสาานกตะานังทิตาวะสายฐานสุธรรมะิตาวธรรมนิยามาจาสังเปสังขะอันจติตั้งต่าขตตวะพิสัมุชิติอพิสมติพิสมติพิสัมพุชิตาวะพิสมีตาวะอจิคดเทเตรีปัญจเติปัตเตปิีวารดีพี่พระจดิอุตินิกรติ นัจจติกุปะาารมนตถัตงนุปันทาวาตถาคตนังที่จาวะสายาถูทัมมะทีตถะตัมมะดิยมาจตฺเพสังขารสังขาราทุกขติจังแตจตฺถาขตวพิสมุจฉะติอพิสมิณติพิสมุจฉตวาิสมิตวาอจิเกรเทเติปันตเจติตปะตัยเปติติวิปะจัุติติวิปันเติติอุิกัโคติสังเบสังขาราทุขะติกุปธาบารมีตันติจตฺถะขัตตังนังลุปันธาตาจตสถะตั อภิสังขุจิตตวายภิสมิตตวาอติกาจิทเสติปัจิตาปิติปิตาเสติวิบาลติวิภัชติอุตตนิกโรติสามเพสัมมาอนุตติอิธามะโวจามะคะวะอัตมนาเตภิภูปคุปโตปัสจังอภิรัมณฑีบุตวสดพระเถระจะข้าทาสเปออาทิตนะวะ นาวะคาเมยะอันอปฏิีกันเคนะคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ร่วมไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพวงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงจะถ้า,าิดตามไปหินนั้นตังอปะตันตะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ล่าไปแล้วสิ่งเป็นก็ยังไม่มาปัจจุบันันจยยายโยธรรมังตถาธาริปัสสติอสังหีรังอสังขป,ปังตังพิทานมโนุูนลหะเยผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนเงันขอนแขนเขาคนพอ่อคุนอาก,การเช่นนั้นไว้อาเชว่ะกิจมาตันปางโกจันญามังสุเว ความเปลียนเป็นฉีดที่ต้องทําในวันนี้ใครรู้จักความตายแม่พรุ่งนี้ไ่นหฮินุนสังฆารัเนเจน่ามาหาเสนามิญจุนาเพราะการผัดเพียเ้ยนต่อมัญจุลาซีเมเสนามากแคไม่มีสําหรับเราเอวังมิหฮระมาตาปิงโองหระตมาทานนันทิตังตังเวพระเทกรัตุติสันตุอจิกาเตมุนีมุนีผู้สงกบจอมเก่าเรียกผู้มีความเพลียนอยู่เช่นนั้นไม่เกิดขันกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่ไม่เพียงนาทีเดียวก็น่าชมบทสดธรรมะสังเวครับปัจจัยเวคณนะสังคัน สัพเพสังขาราณาจารสังขารคือร่างกายจิตใจเรื่องเรืทำนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เช่นเกิดขึ้นแล้วไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขารสังขาราทุกขารสังขารคือร่างกายจิตใจเรื่องเรทำนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทุกยากเ็เกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บใจไปสัพเพระมานะสตาสินทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นสังขารไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราตัวบังชีวิตจารชีวิตเป็นของไม่ยั่งงงยยืนนนวััมมรรณาาาาเป็ขออ่สทก เราแจะถึงตายเป็นแท้ราะนับปริโยสารางังเนชีประจังชีวิต,วตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตงมนีนิจจังปีเวตของเรามีของไม่เที่ยงพราะนั้นนี่ยนิจจังความตายของเราเป็นของเที่ยงว่าแต่คนที่สังเวียนอายังตรอยู่อจิลงังร่างกายนี้ไม่ตั้งอยู่นานเป็นแต่วิญญาณูขันป่าติวิญญาณขันป่ิวิญญาณยูตัวอันเขาทิ่เสียแล้วอจิสติจากนอนทับปฏิบิงซิงแผ่นนินกำริงคลังอีวะบรุดังนะว่าท่อนไม้และทนพื้นอันนี้ถังมหประโยชน์ไม่ได้อนาจาวา สังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงเนาะอุปทาว่ายาธมินมีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมไปเป็นธรมรมดาอุปจิตวานิรุช้ชนติีคดเกิดขึ้นแล้ย่อมดับไปเตสังมูบสะสมุสุขโขความเข้าไปสมุระงรับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสพเพสัตามเนติจะสัตทั้งหลายทาัทง้งทั้งปวงกำลังตายอยู่เมื่อสุดจะมีสเสลทิ้งายแล้วและกันจะตายแต่เทวหังมณิษมิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนติเมอิตะสังสยความชุสัยในความายนี้จะมีแก่เราเลยบุตรเมตายางงี้จ เัก,กินกุศลกรรมมังสะเพหิพระเทหิกันตังมุญญังอนุโมทัมมน,นตุชนันตุปุทโธเยตวะเสนิงทายเนอิติกตาจิกายุกาสภาห,งต,ง,หง,ตาางตุสุกิตังหงตุทุขาปะมูลจันตุสัสเพปิสาใสเพยยงคามปะเตปจารสุกังหงตุทุขาปะมูลจันตุ tapi ia jika tu bisa hontu tu ka pa bunyan tu tapi ia jika tu bisa hontu tu ka pa bunyan tu tapi tisa tapi ia ka pe ta tu bisa hontu tu ka pa bunyan tu tapi ia jeli yu pa cha ia tu bisa hontu tu ka pa bunyan tu tapi ia ta tu bisa hontu tu ka pa bunyan tu tapi ia ma tu bisa hontu tu ka pa bunyan tu tapi ia ma tina tu bunyan tu wa bu tu bu cha lu bu tu wa ta mu bu tisa tu wa kan tima akan tiba iti itu berkah wah satu akan tiba nya itu berkah wah satu akan tiba nya itu berkah สวดปฏิทานาคาถายาเทวันตาสันติมิหะละวาสินีทุเปงคาเรปุทิคาเรแตหิงแตหิงทานธรรมะทานิราชบันตุชูตาสุทิงเรนะราวิหารมันทะเลเทราจามจานนวากาจฉพิขวบสารเิกาธนกติอุปศกาคารมาจินสานิคามาจิตสลาสัปนภูจารสุกิจพรมยุเตจราภูจาเยปิจานทัสัมปวาสังเถชัชะตาอัตโวโรตุจิกาณียานิกังธรรมะวบาลปิติเจตสัมเพปิทุกขะารรตุสังขายังตาตุจิรังสัตังดามูท้าวสาราจิปุคาลาสังโฆหุตุยุสมะโควะอัติยะ อันเพระขันตุสัตตามโนสัมเพรปิธรรมะจาริยโุพุทิงสันปาปุญียามะคัมเมอริปเวนิเตปัชละหุนตุสัมเพรปิปนิยพุทธศาวเสนสัมมาสารังภะเวชจตุการาเทววัตสุขุทิพยยะปัตตระม์ทิพินทังเนติมิเตนิงมาตาปิตาจาริชังนิจังลัปติปุตระเอวังธรรมินาราจงโประจังรักตุสัพพทาบุตรสติีปตาอุโยชนะกรถาทุกขาปตาเจนิทุขาปยาปตาเจนิปยาโสกัปปตาเจนิโสกัปปหุนตุสัมเพรปิปนิยเอตตาาวจาิ เหนหิสมถนมู้ยนสัรรถนะเอกเพเทวานุโมทันตุสภาสัมปัิศิยาธานังทันตุดศียาีละศรีรังัุสมถพราณาปิตัหุนุันตุเทวตาคตาบุดชมังคุณคาถาหุนุสัพพังจดมังคังรังขัุสมเทวตาสภาูทานุภาเวนะุิหุนุนิรันตรังหุนุสัพังมังคัรังลขัุสมรเทวตาสภารามานุภาเวนะุ้นติหงุนจุนิรันตรังหุนจุสัพพังจดมังคังรังลุดมังคังรังละขันจุดสมรรรัง สเพพุทธาภระปตาปเจกันเยังพลังอรหันตรันจตเจเทนั้นละคำณีสุปสุปสเพพุทธาภระปตาปเจกันเยังพลังอรหันตรันจตเจเทนั้นละคำณีสุปสุปสเพพุทธาภระปตาปเจกันเยังพลังอรหันตรันจตเจเทนั้นละคำณีสุปสุปสเพพุทธาภระปตาปเจกันเยังพลังอรหันตรันจตเจเทนั้นละคำณีสุปสุปสเพพุทธาภระปตาปเจกันเยังพลังอรหันตรันจตเจเทนั้นละคำณีสุปสุ สัพเพพุทธะปะระปตาปัจเจกันตยังพลังอรหันตระลังจเตเชนะลักขังพนิสุปสวนสัพเพพุทธะปะระปตาปัจเจกันตยังพลังอรหันตระลังจเตเชนะลักขังพนิพิสุปสวนสัพเพพุทธะปะระปตาปัจเจกันตยังพลังอรหันตระลังจเตเชนะลักขังพนิสุปสวนสัพเพพุทธะปะระปตาปัจเจกันตยังพลังอรหันตระลังจเตเชนะลักขังพนิสุปสวน ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลนี้พระเจ้าได้สวนชาทายาทเพื่อจงมุนนี้ข้าพเจ้าขอน้อมก้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลเดชสมิทตรปังเจ้าสิริเกศพระบรมราชินีนาถพระบรมราชินีแผ่นพิรุวงผู้สศรีสุวรรณคารายขอในทรงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพระสิริมงคลแก่พระเจ้าให้แข้วค่าปลอดภัยจากทุกสุขโรคภัยอันจะเลี้ยงพวงไม่ให้มีแรียงและสุจริตรีปัญโงงเป็นสมาชีพอันชอบทำคำว่าไม่มีอุจจารยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้ามีสมาธิจิตตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมิตรพระสัมมาสังาชดกาลนน ีกทั้งของเทวราทั้งหลายผู้ได้รู้มูลนาสาธุการในมูลชนนี้โปรดประสิทธิศาสตร์พรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วรรทุนมงคลในปีตรีแยกเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงบรรทุนมงคลทั้งพุทธิธรรมศีลอันเดชได้จัดสร้างขึ้นให้เติมด้วยพุทธานุภาพเทวานิพพานริชฌานุภาพศักดิ์สิท์อนุพนธให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและปุจจานุประการไดยเชิญสาธุ